กัณวีร์พรรคเป็นธรรมรอสิบเดือนอาจได้เห็นข่าวดี เรียกได้ว่าเป็นกระแสหลังจากที่กัณวีร์สืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมได้โพสต์คลิปขณะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวก่อนการประชุมสภาหวังถึงการแก้มสองเจ็ดสองปิดสวิตช์สวรออีกสิบเดือนอาจได้เห็น Return of พิธาการรอสิบเดือนอาจเป็นจริงดังนี้ผมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก่อนเริ่มประชุมรัฐสภาหวังว่าการแก้มสองเจ็ดสองปิดสวิตช์สวจะเป็นอีกแนวทางปลดล็อกการเมืองและอาจเป็น Return of พิธารวมถึงการรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการให้โหวตนายกรัฐมนตรีและหวังให้แปดพรรคฝ่ายประชาธิปไตยกลับมาจับมือตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยให้ได้การรอสิบเดือนของผมอาจเป็นจริงและได้คุยกับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนะเลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกว่าอย่าเพิ่งไปเป็นฝ่ายค้านสุดซอยเราต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ซึ่งผมเห็นด้วยครับเราต้องทำให้มติของประชาชนเป็นจริงนี่ให้สัมภาษณ์เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาครับ แต่ตอนนี้เวลา เก้าจุดห้าห้า นาฬิกา การประชุมยังเริ่มไม่ได้ อาจประชุมล่มนะครับ เพราะท่านสวมาเพียง สามสิบเก้า คน สสมาแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รวม สามร้อยสิบ คน จาก เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน ถ้าเปิดประชุมต้อง สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คนครับ และก่อนหน้านี้ได้โพสต์ถึงจุดยืนของตน หากพรรคก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้านระบุถ้าจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยไม่สำเร็จผมยินดีเป็นฝ่ายค้าน จะค้านตลอดเลยครับ ค้านให้สุดซอยเลยครับ ผมได้รับโทรศัพท์จากนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และนายประเสริฐจันทรวงศ์ทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย แจ้งผลการประชุมระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลแล้วครับ สรุปว่าพรรคเพื่อไทยไม่สามารถรวบรวมเสียงสสและสวได้มากขึ้นถ้ายังมีพรรคก้าวไกลอยู่ และพรรคก้าวไกลไม่สามารถลดเพดานในการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ และต้องให้แต่ละพรรคใช้ดุลพินิจในการเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ทำให้แปดพรรคร่วมจะไม่มีการพูดคุยกันแล้ว จุดยืนของผมและพรรคเป็นธรรมต้องยึดมั่นในอุดมการณ์และคำสัตย์ที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนเราไม่สามารถตระบัดสัตย์ได้ เราอยากเห็นประเทศชาติเดินหน้า แต่ต้องยึดมั่นในหลักการและอุดมการณ์ที่ให้ไว้กับประชาชน ผมอยากเห็นประชาชนต้องเดินหน้า เราต้องเดินต่อไปตามอุดมการณ์ระบอบประชาธิปไตย ผมยืนยันกับผู้สื่อข่าวที่โทรมาสอบถามด้วยว่า หากพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมกับพรรคอื่นที่สืบทอดอำนาจเผด็จการ พรรคเป็นธรรมยืนยันว่าคงไม่สามารถร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยได้ เพราะจะร่วมกับพรรคที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยจริงๆ เรายึดมั่นมติประชาชน เป็นแหล่งที่มาที่เดียวในการสถาปนาอำนาจรัฐ เมื่อมติชนผ่านการเลือกตั้งส่วนใหญ่มอบให้พรรคก้าวไกล ถ้าต้องคืนอำนาจให้กับเผด็จการเราไม่สามารถเข้าร่วมได้ จะให้เราไปร่วมสืบทอดอำนาจให้เผด็จการ เราคงไม่ทำครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าหากพรรคเพื่อไทยให้ขอเลือกนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเพื่อปิดสวิตช์สวพรรคเป็นธรรมจะโหวตให้หรือไม่ นายกัณวีร์เปิดเผยว่าถ้าไม่มีพรรคลุงร่วม และอยู่บนสมมติฐานของแปดพรรคมีมติให้ร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีให้พรรคเพื่อไทยเพื่อปิดสวิตช์สวซึ่งแม้การปิดสวิตช์สวเป็นสิ่งที่ดีก็ต้องขอให้ออกมาจากมติของแปดพรรคส่วนตัวผมยังไม่ยืนยันที่อยากเห็นแปดพรรคร่วมฝ่ายประชาธิปไตยจับมือกันให้แน่นไม่เอาอำนาจเผด็จการกลับมาประชาชนสามารถจะมีอำนาจกลับคืนมาได้ผมบอกกับผู้สื่อข่าวด้วยว่าได้แจ้งผลหารือระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลต่อกรรมการบริหารพรรคเป็นธรรมทราบแล้วตนเองและพรรคยังมีจุดยืนเดิมต่อระบอบประชาธิปไตยซึ่งในที่สุดหากพรรคก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้านตนเองก็พร้อมเป็นฝ่ายค้านตามที่เคยประกาศไว้สมการของพรรคเป็นธรรมเราง่ายตรงชัดสั้นกระชับต้องเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางเอาประชาชนเป็นใหญ่ให้ประชาชนเดินหน้าเราจะไม่ร่วมกับพรรคที่สืบทอดอำนาจเผด็จการผมยืนยันว่าไม่เสียดายที่แปดพรรคร่วมต้องแยกทางกันแต่เสียดายมากกว่าที่ไม่สามารถเดินตามอุดมการณ์ประชาธิปไตยได้ไม่เสียดายเลยที่ไม่ได้ต้องเข้าร่วมกับพรรคพวกลุงต่างๆแล้วก็ทำให้อำนาจเผด็จการกลับคืนมาเราไม่เสียดายที่ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลและยินดีเป็นฝ่ายค้านยินดีครับยินดีเป็นฝ่ายค้านจะค้านตลอดเลยครับค้านให้สุดซอยเลยครับสุดท้ายผมจะขอใช้อภิสิทธิ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีหนึ่งเสียงของสสพรรคเป็นธรรมมาจากประชาชนก็จะโหวตตามมติของประชาชนและขอให้กำลังใจพรรคก้าวไกลที่สุดท้ายหากต้องไปเป็นฝ่ายค้านจะไปเป็นฝ่ายค้านด้วยกันแต่ยังคาดหวังที่จะเห็นการต่อสู้จนถึงที่สุดเพื่อรักษาอำนาจของประชาชน